ในที่สุดมันก็แล้วแล้ว นี่ยำขาวกินกับข้าวแซ่บๆเพียบ
ขอโทษขอโทษ
ผู้ใดมากินผักนี่โอ้ยบอกเลยว่าสิโก้ยอืม
เป็นไงรสชาติแซ่บบ่นัวสบายดีฉายเดี่ยว มื้อนี้แม่สิมาเฮ็ดยำลาว มีบักแตง มีหมู ให้ลูกเดียวซีเมือง
เอาลุย
ลุย วันนี้ก็เปิดเตาคั่วหมูก้อนหมูเลยปรุงน้อยหนึ่ง
โคโดนปันใด
คั่วจนว่าหมูสุกต่อมาก็มาตำเครื่องยำ
เฮ็ดยัง
เครื่องยำก็มีกระเทียม มีบักเผ็ด เริ่มตำเลย มีสองอย่าง ปรุงรสมีบีบบักนาวเนี่ย แล้วบัดนี้เฮากะผงชูรสบวงหนึ่งเนาะ
ครับ โดย
นี่ใส่น้ำปลาแดกลงไป
โดย
เบิดเลยซ้ำ
นี่ปลาแดกสุกหรือปลาแดกดิบนี่
ปลาแดกสุกปลาแดกอ้อเสร็จแล้วเด้ตอนนี้แหละอันนี้แล้วก็เอาไปปรุงกับสันยำเนี่ยน้ำยำอันนี้
สำเนี่ย
โอ้
บ่ใส่น้ำปลาน้ำตาลอหย่างบ่
บ่บ่ใส่น้ำตาลบ่แม่นยำหวาน อันนี้ยำขาว
เออ เออ
เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งก็ได้
Okay.
แต่ก็ย่านมันเค็มเฮาสิเติมตอนที่เฮาปรุงพุ่นน่ะ
บ่
เออเฮาก็ซ้ำนี้ก่อน
อืม
บัดนี้เบิ่งหมูละ หมูสุกหรือยัง
ถามไผถามไผว่าหมูสุกหรือยังถามไผ
ทำเตาไฟนี่นะ
เออ
<laughs> ใส่ผักแตงลงไป
แม่
อืมเอามาตั้งไว้นี่ เดี๋ยวรอหมูสุกแล้วจังมาปรุง
เอาใส่ตำเนี่ย
ใส่ผักแตงไว้ท่า
โอ้ ยเนาะ
ใส่หมูลงไปเนี่ย
อืม
หมูลงใส่กับผักแตงมีรสเนี่ย
อืม แล้วก็กินได้เลย
บ่หยังคือมันมีหลายอันปรุงอยู่นี่ก็คนให้มันเย็นน้อยหนึ่งก่อน
อืม
มันเข้ากับผักแตงแล้วมันก็เย็นนะเด้
ต่อมาใส่หยัง
ใส่นี่ใส่เครื่องปรุงเลยแบบนี้บ่ทอก็ได้ตักเอานี่เดี๋ยวเช็ดโคกก่อน
เซ็ตคุกโดยการเอาอย่างมาเซ็ต
เอาผักบัดนี้เอาก็ใส่ผักลงไปเลย
เอาเลยใส่
ผักชีผักหอมป้อมสะระแหน่มันอยากยุบหน่อยนึงแล้วจังเอาสลัดใส่ลงไป
ตอนนี้เขาต้องปรุงรสปรุงหยังอีกบ่นี่
เขาก็มาซีมคันมันจางเขาก็ปรุงคันมันบ่ส้มเขาก็บีบมะนาวเติมแล้วคันมันบ่นัวก็ใส่ไปผงชูรสอีกใส่หลายแซ่บหลายตัวผงชูรสนี่มาใส่ผักสลัดแบบนี้บอกมีบอกสลัดนี่คือยำสลัดเด้ก็ต้องใส่สลัดหลายๆรส
ใส่ อันนี้คือครบแล้วบ่
ครบแล้วแบบนี้มีแต่สิซาวแล้วซีมปรุง
เออ
วันนี้เอาก็ซาวอุกะละมังน้อย
กะละมังมันน้อยไปบ่หรือไง
ได้ละ
ได้อยู่เนาะเดี๋ยวมันก็ยุบแม่นบ่
ยาม เออได้อยู่แม่นเอาก็บ่เฮ็ดมันยุบหลายปานใดมันยุบหลายมันบ่แซ่บสลัดน่ะ
เดี๋ยวมันสีช้ำ
เออมีแต่ยุบน้อยเดียวแล้วกินแน่พอดีมันเข้ากันนี่นะ
อืม ต่อไปคือขั้นตอนการซิม
จับเลยเนาะ
แม่จับโลด
นี่เด้ออืม
ขาดหยัง
ก็น้ำปลาหน่อยนึงตาอ่าพอละมันสิเค็มส้มได้ละ
อืม
ผงชูรสหน่อยนึง
เอา
ตักบ่ได้ตักยากเอาพอ
แม่บอกว่ายำสลัดนี่มันมีสองแบบแม่นบ่
แม่น
มีแบบหยังแหน่
แบบยำหวานใส่อันมายองเนสใส่อันไข่ใส่หมูคั่วหมูใส่อันนั้นแบบหวานใส่น้ำตาล
แต่ดีเฮาเฮ็ดอยู่นี่คือแบบหยัง
ยำแบบลาวเฮาแบบคาวบ่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็บ่หวานอีกแล้วก็มีรสจัดกินกับข้าวอันนี้นะอันนั้นมันยำหวานมันกินเล่นนั่นน่ะได้แล้วนี่
อืม ได้ละจัดเสิร์ฟเพียในที่สุดมันก็แล้วแล้ว อันนี้เป็นยำคาวเนาะโอกาสหน้าอาจสิเฮ็ดยำหวานๆให้กินคือกัน อันนี้ยำคาวกินกับข้าวแซ่บๆใส่ละข้าวเหนียว
<laughs>
อ๋อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เนาะนี่อีแม่เพิ่นหากะหนึ่งแล้วเพีย
ขอโทษขอโทษ
อืม
กินได้รสชาติแซ่บอยู่ไหมนัว
แม่ก็ให้เดียวยำแล้วกันดูเพิ่นก็ถาม <laughs> รสชาติวะรสชาติแซ่บออกสมๆเค็มๆรสหวานนี่มันได้มาน้ำหวานผักอยู่แล้วแซ่บเพียคำเนี่ยอืมอืมโอเคเนาะท่านผู้ใดมักคลิปยำสลัดคาวใส่หมูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สบายดีฉายเดี่ยวเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ต้องกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายพ้อกันเด้อพ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้าเด้อพี่อะ